สวัสดีค่ะเดี๋ยวแมวป้ามาเลยร้านนะคะบ้านยายแมวเรียกร้านนะคะแต่คือน่าใจเรียกแกรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ บ้านยายแมวเรียกร้าน หลานบ่าวมันทำนะคะเอาเศษไม้ตอก็ทำ จับ นักบึง เอาเศษไม้นะคะทำ มีแต่ตีปืนแปะข้างบนแล้วนะคะ นี่กอบตูกอบตางมันเป ไปนอนใต้ตุ้นนะคะลมดี มิ่นพี่ไก่เลย อันไม้บานประตูเป คอประตู เดี๋ยวเรามาแลตีปืนข้างบนนะคะ จับเดี๋ยว จับหมาก แน่นเปียก ไม่ต้องกลัวว่าอีลับอีเล่น แต่ไม้เนี่ยหมดกินหมดแล้ว เสมุมนะคะกำการตรงกลางเอาไว้ ไอ้นี่ก็ไม้แบบนะคะไม้ทำแบบ บานแบบไร อันไม้มาอันไม้กอบต่างอังโก เดี๋ยวเรามาแล่ล้านบาวตีข้างบนกันนะคะ ไว้นอนใต้ตุ้น บานนี่ใต้ตุ้นบานนะคะ กำลังเลื่อยไม้อยู่อีกครั้งหนึ่ง เอาซาดปูก็นอนได้เลย อ้างตะกี้ก็ไม่ปื้อนะคะไม่เล่น นอกจากกาหัก นี่อ้างแบบนี้ก็ได้ ปูซาดปูไรอ่ะ เดี๋ยวเราแล่รอล้านบ่าวมาตีปืนตั้ง ปืนกลางบนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เศษไม้แบบ แต่เดี๋ยวก็ตกตาปูก็เสร็จแล้ว
เราเห็นแป้นไอ้นู่นแป้น ไอ้แป้นไว้นี่มันกี่ตัน
ตกเลยนะคะตกเลย รับรองว่าโยจับปึก แน่น ตาปูเกานี่ มา